ส่วนราชการและท่านผู้มีเกียรติที่ได้กรุณานะครับได้มาน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมจุดเทียนชัยถวายพระพร นะครับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและสดุดีมหาราชาและก็ได้ปล่อยโคมถวายแด่พระองค์ท่านด้วยนะครับรอให้โคมติดให้ดีแล้วค่อยปล่อยขึ้นนะครับ
ค่ะ
นะครับนี่คือในส่วนของสิ่งที่พวกเราชาวไทย น้อมดวงใจถวายแด่ท่านครับ
ค่ะในขณะนี้นะคะโคม ก็เริ่มลอยขึ้นนะคะก็เป็น ภาพแห่งความประทับใจแล้วก็เป็นที่จารึกไว้ ในดวงใจเราชาวอรัญญประเทศนะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็น วันที่
คุณเรนระวังระวังข้างหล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 ัง
เป็นมหามงคลยิ่งเลยทีเดียวนะคะที่เราชาวอรัญญประเทศได้มารวมใจเทิดไท้องค์ราชันนะคะ
นอกจากในวันนี้แล้วท่านหัวหน้าส่วนราชการครอบครัวของกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบสองรักษาพระองค์นะครับได้ น้อมรับถวายแด่พระองค์ท่านนะครับนอกแล้วนะครับท่าน ท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ได้มาร่วมกันในกองพันอรัญแห่งนี้นะครับหล่นลงมาแล้วระวังสักนิดหนึ่งนะครับก็เรียนให้ท่านทุกท่านนะครับช่วยกันระวังนะครับ
ค่ะ ในการปล่อยโคมนะคะต้อง
อย่ามันลงถึงว่าผม
ต้องให้ได้ที่ก่อนนะครับ
ค่ะต้องให้ได้ที่นะคะอัดลมให้ได้ที่ก่อนนะคะถึงจะลอยขึ้นได้นะคะโดย
ต้องให้ได้ที่
ปลอดภัยนะคะ
นะครับปลอดภัยท่านที่ปล่อยยังไม่ปล่อยนะครับให้ได้ที่แล้วค่อยปล่อยนะครับในวันนี้ถือว่าพวกเราได้มาน้อมร้อยดวงใจถวายแด่ของปวงชนชาวไทยนะครับในงานราตรีร้อยดวงใจเทิดไท้องค์ราชันห้าธันวามหาราชณกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบสองรักษาพระองค์ในค่ำคืนใน ครับหัวใจทุกดวงนะครับเป็นหัวใจที่มีความจงรักภักดี นะครับพ่อไม่เคยบอกให้รักพ่อเลย แต่พ่อบอกว่าให้คนไทยทุกคนรักกัน
ค่ะ
สามัคคีกัน เพื่อที่จะนำพาประเทศนี้ดินแดนแห่งนี้ที่บรรพบุรุษของเราเอาเลือด เอาเนื้อเอา และความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้
ฮะ
ให้อนุชนรุ่นหลังได้มีที่อยู่
อันนี้มัน อันนี้มันไม่ดีมันหล่น
ที่อาศัยมีที่ทำกินณปัจจุบันนี้นะครับองค์พระมหากษัตริย์ถือว่าพระองค์ทรงครองธรรม
หล่นตั้งเยอะเนี่ย ตกหลังคาบ้านแล้วน่ะ
ทศพิธราชธรรม นะครับเมื่อ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับปฐมบรมราชโองการพระองค์ว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชาวสยามนะครับโดยธรรมก็หมายความว่า ทศพิธราชธรรมสิบประการครับ
เอาส่งชินโชคด้วย
นอกจากนี้แล้วนะครับท่าน
เปิ้ลส่งชิน
ผู้มีเกียรติทุกๆท่านกำลังพลทุกๆท่านและท่านที่มาร่วมในวันนี้นะครับ จะได้ชมนะครับ ศิลปิน ที่ทรงคุณค่าวงดนตรีที่ทรงคุณค่าที่สุดในประเทศนี้เลยทีเดียว
ค่ะนั่นก็คือวงสุนทราภรณ์นั่นเองนะคะ
เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยแบบไทยๆดั้งเดิมโดยมีศิลปินนักร้อง ครูที่ทรงคุณภาพทรงความรู้ท่านเป็นปราชญ์ในด้านดนตรีนะครับ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านดนตรีเลยทีเดียวนะครับนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดา
อัครศิลปินเช่นเดียวกันนะคะ
อัครศิลปินคลองศาสตร์คลองศาสตร์คลองศิลป์การดนตรีนะครับและในโอกาสต่อแต่นี้ไปนะครับท่านจะได้พบ และชมกับ วงดนตรีสุนทรภรณ์และเป็นช่วงของความสนุกสนานที่ท่านทั้งหลายนะครับได้รอคอยมาพอสมควรนะครับและในโอกาสนี้ ก็เชิญกับ สุนทราภรณ์ ขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ